โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการทำให้ภาพของในเกม Free Fire มันสวยขึ้นนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนมีแอป Game Booster นะครับผม อย่างแรกให้เรากดเข้าไปในแอป Game Booster ได้เลยนะครับ พอเราเจออย่างนี้แล้วให้เรากดตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปอนุญาต แล้วก็ไปอนุญาตแอปนะครับ ผมขอหาแอปก่อน แป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่อันนี้ อ๋อนี่ไง หลังจากนั้นเรากดเปิดได้เลยนะครับ กดเปิดเสร็จปุ๊บให้เรากดย้อนกลับ แล้วเราก็จะเจอแรมของเรานะครับ ก็แรมของผมก็จะเป็นหก หกสิบสี่กิก ก็จะมีพวกอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิ นะครับ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ กดมันที่ตัวบวก แอดเกมนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกเกมนะครับ ผมจะเลือกเป็นเกม Free Fire กดติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด กดติ๊กถูกก็เราก็กด แอดเกมตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับพอกดได้เกมเสร็จแล้วเวลากด จากนั้นเรารอตรงนี้มันติ๊กถูกหมดเลยนะครับ ครับ เราต้องรอมันก่อนครับ พอรอเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าเกมให้อย่างนี้นะครับ ภาพมันจะสวยขึ้นนะครับ เผื่อใครไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูนะว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่นะ เข้าเกมอาจจะเข้าช้าหน่อย โอเคเอางี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าเกมเสร็จกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาหน้าเกมแล้วให้เรากดเข้าเกมได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นจริง มันจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือไม่นะครับ อ๋อเฮ้ยมันสวยขึ้นจริง โห รายละเอียดคือมาเต็มอ่ะ เนี่ยครับทุกคน นี่สวยจริง คนดูดินะ โคตรสวย ลื่นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไป ใช้กันได้นะครับ สำหรับแอปนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับแคนผมเอ้ย แคนที่ผมขาดคนอยู่ ขาดอีก ประมาณ ขาดอีกหกคนนะครับ ก็ <coughs> จะครบแล้วนะครับ นี่นะครับทัวร์นาเมนต์ก็เต็มได้วัดห้องนกกระทินนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ